เออ <laughs> แต่ไม่หยิ่งกับทุกคนไง เป็นคนจริงจัง หาหวานใจไม่ทันคริสต์มาสนาเป็นให้หน่อยดิได้เลยเตง เราจะเป็นหวานใจให้เธอเอง <laughs> ตอนนี้เขาเชียร์อะไรกันเหรอคะทำไมหนูไม่รู้แต่ว่าหนูนั่งอยู่ข้างล่างมาสักพักแล้วใช่ไหมคะแล้วได้ยินเสียงคนเฮหลายรอบมากเลยค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเฮอะไรกัน ไปละเขินพี่เนย <laughs> บ๊ายบาย เธอเล่าตอนไป on tour หน่อยจิตอนไป on tour เหรอคะ หนูว่า หนูจะเล่าให้ฟังค่ะว่า มันต้องไปเล่นหนูคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีให้ต้องไปเล่นอะไรแบบนี้แน่ๆเลยอะแล้วหนูเป็นคนไม่ชอบเล่นอะไรที่แบบเป็นแบบว่าที่มันหวาดเสียวอะหนูไม่ชอบเลยอะค่ะแบบพวกเครื่องเล่นที่หวาดเสียวอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็รู้สึกว่าต้อง ต้องเล่นอะเหมือนกับว่ามันมีไลฟ์หนึ่งที่ไปแบบว่ามันเป็นเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมคะแล้วหนูไม่เล่นนะแล้วหนูก็รู้สึกแบบว่า หงุดหงิดตัวเองนิดนึงที่แบบทำไมไม่กล้าเล่นวะอะไรเงี้ยแบบว่า เกรงใจเกรงใจพี่ทีมงานหรือว่าเกรงใจเพื่อนๆเกรงใจ member ด้วยว่าแบบเราไม่เราไม่เล่นอะไรเงี้ย พอไปครั้งเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า ต้องเล่น <laughs> คือแบบไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ได้อยากเล่นแต่ว่าต้องเล่นเพราะว่าเกรงใจ พี่พี่ทีมงานแล้วก็ member ว่าแบบทำไมเราไม่เล่นอะไรเงี้ย ก็เลยอะไรที่พอจะเล่นได้ก็เลย เออเล่นก็เล่นวะอะไรอย่างเงี้ยเออ เก่งมาก <laughs> ตอนนั้นก็รู้สึกว่า ตัวเองเก่งมากเหมือนกันค่ะคิดในใจว่าแบบโอ้โอ้ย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 คือมัน หนูอะไอโดยเฉพาะอันที่เล่นที่ที่จับอันเนี้ยแล้วก็ปล่อยมาจากที่สูงๆอะอันนั้นอันนั้นคือแบบว่าไม่คิดว่าจะเล่นด้วยนะตอนยืนอยู่ตรงนั้นอะก็คิดในใจว่าไม่ฉันจะไม่เล่นเด็ดขาดฉันจะไม่เล่นแน่นอน เออแต่ว่า สุดท้ายก็เล่นอะ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยเนยเก่งแล้วเก่งแล้ว ดู อี พี สามแล้วครับ ตอนไม่ฮาเลยแต่น้ำตาคลอ เขาน่าจะเป็นปูมาล่ะค่ะ คือ อ่า พี่ทีมงานเขาก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า จะปูมาว่าแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอะว่า ปูให้มันจบจบเมื่อวานพอดี แล้วก็วันนี้ก็จะแบบว่าเป็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เหมือนก็เป็นเรื่องราวแบบว่า ให้มี part ซึ้งหน่อยอะไรอย่างงี้หลังจากที่เราเล่นกันมาอะไร แต่หนูไม่ค่อยร้องไห้นะ <laughs> แต่นี้หนูเก่งแล้วหนูไม่ค่อยร้องไห้นะคะ ร้องน้อยอะรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากร้องเยอะ ยกเว้นจะเป็นแบบว่า เรื่องที่แบบว่า สะเทือนใจที่มันแบบว่าอยู่ในใจแบบ สะเทือนใจจริงๆถึงจะน้ำตาไหล เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไปมากอดหน่อย ยังไม่ไปเลย กอดกอดกอด <laughs> ยังไม่ไป แพ้น้ำตาเธอ ไม่หนูไม่ค่อยร้องไห้เลยนะอีพี ชอบตอนสุดท้ายมากสุดแล้ว อ๋อ มันเป็นตอนที่แบบว่า ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ หมายถึงที่น้องเนยพูดในออนทัวร์ อ๋อ อ๋อ <laughs> เออหนูก็ว่าอะไรวะ หนูยังไม่ทันไปไหนเลยแล้วไปไหนวะ กอดอะไร <laughs> หนูก็พูดไปแบบนั้นเลยค่ะ <laughs> หนูก็เป็นคนแบบนี้แหละทุกคน บอกแล้วหนูเป็นคนแบบนี้แหละ หนูก็อ้อนไปทั่วแหละ แต่ว่าอ้อนไม่รู้จักเวลาเวลาอ้อนแบบอ้อนไปทุกคนแหละค่ะ เป็นคนแบบนี้เห็นไหมหนูเป็นคนแบบนี้ <laughs> ลืมใช่ลืม พี่เนยคิดถึงเขาไหมไม่เคยตอบเขาเลยงอนแล้ว คิดถึงค่ะ ไม่คิดถึงจะมาหาเหรอนี่ไงมาหานี่ไง แต่หนูทำแล้วน่ารักค่ะ อ่า เป็นคนเจ้าชู้ใช่ค่ะออนทุกคน ใช่แล้วหนูออนทุกคนเลยค่ะ หนูกอดมาจะทั้งวงเลยค่ะ <laughs> แล้วก็จูบมาจะทั้งวงเลยค่ะอ่ะเราเล่น ตอนเย็นกินอะไรคะยังคิดไม่ออกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้กินปลาร้าเก่งมากเลยค่ะทุกคน แล้วแม่ก็ห้ามเพราะว่า หนูอะเหมือนกินแล้วน่าจะแบบ แพ้อะไรสักอย่างเขาคิดว่าหนูอะแพ้ปลาร้าเลยทุกคน แล้วหนูก็บอกว่าไม่ใช่หนูกินปลาร้ามาแต่ไหนแต่ไรหนูไม่เคยแพ้ปลาร้าเลย มันจะมีช่วงที่หนูแบบตาบวมอะค่ะ ตาบวมแบบว่าบวมแดงอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็บอกว่าหยุดกินเลย แต่ว่าเราก็หยุดกินไปพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็กลับมากินใหม่เพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยต่อให้มันแพ้ก็ช่างมัน <laughs> แพ้ก็อยู่บ้านไม่เป็นไรไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยหยิบมากินบ่อยมากเลยค่ะ แรง <laughs> อันหลังแรงมากหมายถึงอันไหนคะหมายถึงที่จูบทั้งวันก็มันทำงานมันเป็นการทำงานนะคะ ใช่ไหม พ่อแบดบอย <laughs> ชอบชอบชอบพ่อแบดบอย เธอไลฟ์นานเปล่า ไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วแหละ ตอนนี้กี่โมงแล้ว บ่ายสามห้าสิบเดี๋ยวสี่โมงไปละกันค่ะ น้องเนยกินปลาร้าเป็นตอนๆได้ไหมครับ ไม่ครับ คือ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้แต่ว่า ยังไม่กล้ากินด้วยความมันตอนมันคือเป็นตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เลยยังไม่กล้ากินตอนตรงที่มันเป็นตัว แต่ว่าชอบกินปลาร้ามากเลยค่ะ <laughs> ลูกฉันแรงจังเลย มามี่ค่ะ หนูพูดเล่น หนูเป็นคนน่ารักค่ะมามี่ คิมิโนโตะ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 ดิตะ ใจเกเรนะพ่อหนุ่ม <laughs> ทำไมอะทำไมหนูถึงเป็นพ่อหนุ่มอ่ะ ทุกคนวันนี้หนูแต่งตัวเป็นแบบว่าไม่ใช่พ่อหนุ่มนะ หนูไม่ใช่พ่อหนุ่มนะคะ วันนี้หนูอาจจะเป็นสาวน้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง โหเพิ่งมาเธอทำไมเพิ่งมาคะ เพราะว่าไม่เตือนใช่ไหมคะ บ้านเนยมีเด็กด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้เล่นมุกปะเนี่ย เพิ่งตื่นน้องนุ้ยจ๋า ได้กินเค้กช็อกโกแลตถั่วยังคะยังเลยค่ะ มันไม่มีอ่ะร้านที่เป็นแบบนั้นอ่ะ ที่เนยเขียนขอไปในนั้นใช่ป่ะคะ เพราะว่าบางคนแบบว่าทำไมหวังน้อยจังแต่มันคือความอยากได้ <laughs> ของหนูนะตอนนั้นจริงๆตอนนั้นหนูคิดว่าหนูคงหิวแหละ แล้วตอนนี้หนูอ่ะอินกับเนยถั่วมากเลยค่ะ เพราะว่ากินขนมปังกับเนยถั่ว แบบว่าทุกวันเลยอ่ะเนี่ยมีเนยถั่วมีอะไรตั้งอยู่ตลอดแล้วก็อินอ่ะ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าอยากกินมากก็เลยเขียนลงไป คือไม่คิดอย่างอื่นเลย คือคิดว่าเงินหรืออะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ อยากได้ <laughs> แต่ว่าณตอนนั้นสิ่งที่อยากได้ที่สุดคือ อยากกิน อยากกินอันนั้น ซึ่งมันไม่มีอ่ะ ไม่เคย ไม่เคยยังไม่รู้ว่าร้านไหนมีขายที่มันเป็นเค้กช็อกโกแลตแล้ว มันแทรกด้วยชั้นที่เป็นแบบชั้นแบบเนยถั่วอะไรเงี้ย ก็เลยอยาก ตอนนี้พอพูดถึงก็อยาก ก็เลยเขียนไปค่ะ เนยถั่วคือผู้ชนะค่ะ ใช่แล้วค่ะ เงินเนยถั่วตอนนี้ชนะเงิน ถ้าพี่เนยอ่านเม้นต์หนูจะลดน้ำหนัก เอ้ยอ่านแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเรื่องลดน้ำหนักอะ เราอย่าไปซีเรียสมากเลย เอาลดแต่ว่าถ้าเราลดเพื่อแบบสุขภาพ ก็แบบเต็มที่เลย ถ้าลดเพื่อสุขภาพนะ นั่นแหละ เรื่องกินต้องมาก่อนค่ะ ใช่แล้ว หลายคนแบบว่าถามว่าพี่น้องเนยลง จี อี ไหม <laughs> ตอนแรกตอนแรกกะว่าจะยังไม่พูดถึงนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ไม่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลย เดี๋ยว ใกล้ๆ ใกล้ๆ ถ้าตัดสินใจได้แล้ว เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งค่ะ ทำไมเธอน่ารักจัง ก็บอกแล้วไง น่ารักให้เธอรักแหละ <laughs> บอกเร็วๆนะลูกหมาหมาจะได้หยอดกระปุกไว้แล้ว <laughs> หมาหมาเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ งงระบบโหวตมากค่ะเด็ก ใช่เลยค่ะ ตอนนี้หนูก็งงเหมือนกันเลยค่ะ <laughs> หนูก็งงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวหนูจะไปศึกษาก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะบอกอีกทีค่ะผม หนูโดนเพื่อนบูลลี่ควรทำไงดีคะ คือแบบว่า เอาจริงๆนะคะ ในใจอะรู้สึกว่า <coughs> ทำไมทุกวันนี้ยังมีการบูลลี่กันอีกวะอะไรเงี้ย คือไม่เข้าใจจริงๆเลยอะด้วยความที่ว่ายุคสมัยอะ มันก็เจริญมาเยอะมากแล้วนะคะทำไมยุคนี้ยังมีการแบบบูลงบูลลี่ กันอีกอะคือเพราะว่าที่เข้าใจเพราะว่า ตอนเด็กๆก็โดนเหมือนกัน แต่ว่าณตอนนั้นเราก็เข้าใจได้ว่า อ่าเพื่อนก็คงแบบว่าไม่ได้คิดอะไรด้วยความมันเด็กอะเนาะก็แบบว่า ตามภาษาเด็กที่แบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอะไรเงี้ย มันก็เล่นกันก็เข้าใจนะตอนเด็กแล้วนะตอนนั้นด้วยอาจจะแบบ ด้วยยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเล่นสนุกสนุกกันแต่ว่า คนที่โดนอะมันไม่สนุก ใช่ไหมคะคืออาตามใจคนที่เคยโดนมาเหมือนกันแล้วตอนนั้นก็โดนหนักเหมือนกันแบบไม่อยากไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยโดนล้ออะไรเงี้ยมันคนที่โดนมันไม่สนุกเลยแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมยุคนี้ยังมีการ บูลลี่อีกอะไรเงี้ยค่ะแค่ไม่มันเอ๊ะ ทำไมนะทั้งๆที่ทุกวันนี้เราก็ มีการแบบว่า พูด กันอยู่ตลอดว่า มันควรเคารพสิทธิ์ของแต่ละคนจริงไหมคะก็เลยยังไม่เข้าใจว่ายังมีอีกเหรอแต่เมื่อกี้ที่เห็นบอกว่าโดนเพื่อนบูลลี่อะไรเงี้ย จะบอกว่าพอจะบอกว่าอย่าไปสนใจเลยอะไรเงี้ยก็เข้าใจว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าเวลาเราโดนเราก็รู้สึกอะอย่าง อันนี้หนูหนูขอพูดได้ไหมคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะจะอะไรไหมแต่ว่าอะด้วยความที่หนูอ่านแบบว่า ก็อ่านบ้างใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่งเพิ่งโดนมาเมื่อแบบไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แบบว่า ก็มีโดนว่าแบบ โดนล้อแบบว่า ไม่กล้าพูดว่ะแต่ว่าก็อยากพูดอะไรเงี้ยอยากอีกมุมนึงว่าก็มีโดนล้อแบบ ปากเบี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็คิดในใจไม่ได้เสียใจแต่ว่า ก็คิดในใจว่าทำไม ถึงแบบว่า ถึงกล้าแบบว่า กล้า ล้อเลียนรูปลักษณ์ของคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยก็มีคิดในใจบ้างว่ายุคนี้ทำไม ทำไมเขาถึงกล้าล้อเลียนรูปลักษณ์ของคนอื่นอีกนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับหนูนะที่หนูคิด อืม เพราะว่าถ้าเป็นหนู หนูไม่กล้าทำค่ะ เพราะว่าพอทำแล้วไม่ใช่ว่าส่วนหนึ่งคือเรา
เชิญมาแล้วค่ะ
คิดถึงใจคนโดนด้วยถูกไหมคะ แต่ส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่พอเราพูดแล้วอ่ะหนูจะรู้สึกว่าหนูเป็นคนแบบทำไมเราเป็นคนแบบนี้วะ หนูเลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำอยู่แล้ว แล้วก็ไม่น่าไม่น่ากล้าทำอ่ะ แต่ว่าก็ยังมีคนที่ทำอยู่ในบางคนนะคะ ที่ที่หนูโดนมาอะไรเงี้ย เออ ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่ได้เครียดอะไร แต่ว่าก็มีแค่ข้างในลึกๆว่าไม่เข้าใจเฉยๆว่าทำไมถึงถึงยังยังแบบว่าบูลลี่ในส่วนของแบบอย่างนี้กับคนอื่นอยู่อะไรเงี้ย ก็เข้าใจได้ว่าเราแบบว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะมีแบบว่ากลุ่มคนที่ไม่ชอบเราเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่ากลุ่มคนที่พูดไม่ดีใส่เราอะไรเงี้ย ก็ด้วยความที่อยู่มาสักพักแล้วก็เข้าแบบว่าเข้าใจแล้วก็รับมือกับความรู้สึกตัวเองตรงนี้ได้พอสมควร แต่ว่าพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบบูลลี่อะไรที่ที่มันแบบไม่ควรพูดอะ ก็เลยมีความไม่เข้าใจเฉยๆค่ะ ว่าทำไมถึงกล้าพูดอะไรแบบนี้ออกมาแค่นั้นเองค่ะผม <laughs> อ่ะเชื่อแต่เราชอบทุกอย่างที่เป็นเธอนะ ขอบคุณค่ะ <laughs> หนูก็ชอบตัวเองเหมือนกันค่ะ ตอนแรกแบบว่า อย่างแต่ก่อนที่ที่บอกว่าชอบอ่านใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นคนพออ่านอะไรเจอแบบเนี้ย ก็ความจริงโดนมาเป็นระยะตั้งนานแล้ว ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ แต่ว่าโดนมาสักพักแล้วว่าอ่ะไม่น่ารักบ้าง ปากเบี้ยวบ้าง หรืออะไรบ้างอะไร แล้วแม่เขาก็บอกว่า หนูน่ารักที่สุดในโลกแล้วอะไรเงี้ย คือแบบว่าเรารู้สึกว่าอ่ะทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง จริงๆ นี่คือเรื่องจริงไม่ได้พูดให้สวยหรู แต่ว่า ต่อให้หนูไม่ได้ไม่ได้อยากจะเอาตัวเองแต่ว่าต่อให้หนูไม่ได้เป็นคนแบบอุ้ยสวยแบบสวยแมสหรือว่าสวยแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่มีใครที่เหมือนเราหรือเปล่าหรือว่าเราก็ไม่เหมือนใคร เราก็มีเอกลักษณ์หรือว่าเสน่ห์เฉพาะตัวของเราอยู่ดีค่ะต่อให้คนอะต่อให้เพื่อนที่มาล้อหนูนะคะ หนูคนเมื่อกี้ที่แบบว่าเพื่อนบูลลี่ใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีบางอย่างที่เราที่เขาไม่เหมือนเราที่เรามีแต่ว่าเขาไม่มี หรือบางอย่างที่เขามีแต่เราไม่มี แต่ละคนมันมีไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเองนะคะ <laughs> ใครจะว่าก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องรักในตัวเองด้วยค่ะ ไม่พอใจตัวเองก็ไม่ผิดค่ะยุคนี้แก้ไขได้ค่ะ <laughs> อาใช่อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะว่า ช่วงแบบนวัตกรรมเนาะมันก็เหมือนเป็นสิทธิ์ของเราแหละค่ะสุดท้ายว่า เราอยากจะทำอะไรหรืออยากจะพอใจเท่าไหน อยากจะพอใจในส่วนนี้เท่านี้ หรืออยากจะทำเพิ่มในส่วนนี้ สุดท้ายแล้วก็คือสิทธิ์ของเราเราทุกคนก็ต้องเคารพในสิทธิ์ของซึ่งกันและกันจริงไหมคะ ค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน จริงๆ <laughs> เครียดแล้วไม่เครียดเนาะแต่ว่าพอเห็นประเด็นนั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นประเด็นที่ อยากพูดเฉยๆ หนูรักตัวเองมากกว่าค่ะเสียงพี่เป้หมายถึงว่าแม่มายังไม่มาเสียงพี่เป้ พี่ชอบความน่ารักของน้องเนยนะขอบคุณมากค่ะ วันนี้ในวันจิตแพทย์เลยเอ้ยปกติหนูก็ไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า อาจจะเป็นประเด็นที่เคยโดนมาตอนเด็กๆด้วยก็เลยอยากพูดแล้วก็ไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มัน อยู่ อยู่กับสังคมไปนานนะเข้าใจแบบว่าก็เข้าใจว่าตัวเองคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกด้วยความที่ คงไม่สามารถเปลี่ยน ทุกอย่างได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะไม่อยากให้การบูลลี่มันเป็นเรื่องปกติในสังคมทุกวันนี้จริงไหมคะ สี่โมงแล้ว เอ้ยเกินแล้วเห็นไหมเพลินเลยพอเป็นเรื่องแบบนี้เกินเลยค่ะ ไปแล้วนะคะกินข้าวแหละ <laughs> ทุกคนก็ไปกินข้าวด้วยนะคะขอบคุณมากเลยที่มาอยู่เป็นเพื่อนอันจริงตอนนี้อย่างที่บอกว่า รู้สึกแบบว่า ไม่ค่อยมี energy เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า มันมันเหี่ยวเหี่ยวในตัวเอง <laughs> งงไหมคะแต่ว่าก็อยากมาหาก็เลยอยากมาหากำลังใจเหมือนกัน เพราะว่าก็รู้ว่าถ้าได้มาคุยเล่นกับทุกคน ก็น่าจะ มีพลังมากขึ้นแล้วก็จริงด้วยค่ะก็ดีใจที่ตัวเองตัดสินใจมาไลฟ์วันนี้เหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ที่เข้ามาเล่นด้วยกันที่เข้ามาคุยด้วยกันครับผม บายบายไว้เจอกันนะคะไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย I love you Merry Christmas นะคะขอให้เป็นคริสต์มาสที่น่ารักของทุกคนเลยค่ะหนูก็จะเป็นหนูที่น่ารักด้วยค่ะ บ๊ายบาย